คู่แฝด Xpander ขยายร่าง Mitsubishi DESTINATOR รถครอบครัว 3 แถว 7 ที่นั่งสุดหล่อกับค่าตัวสุดว้าวแค่ 800,000 ในอินโด ไทยมีลุ้น ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ เปิดตัวไปแล้วกับ Mitsubishi DESTINATOR ที่อินโดนีเซียกับรถเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งคันใหม่ล่าสุด ที่หลายคนบอกว่านี่มันงานดีไซน์เหมือน XFORCE เวอร์ชันอ้วนขึ้นชัดๆ เพราะเขาแชร์แพลตฟอร์มเดียวกันแต่ถูกขยายขนาดให้ตอบโจทย์สายครอบครัวมากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ก็ยังคงความทันสมัยขับในเมืองก็คล่องไม่เทอะทะเท่า Pajero Sport แถมราคาก็ชวนว้าว เปิดตัวที่อินโดเริ่มต้นแค่ 385 ล้านรูเปีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 800,000 บาทเท่านั้นคลิปนี้ที่สุดที่จะพาไปดูกันว่าเจ้า DESTINATOR มีอะไรเจ๋งบ้าง พร้อมพรีวิวขับจริงจากต่างประเทศ และคาดการณ์ราคาในไทยแบบจัดเต็มอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Mitsubishi DESTINATOR แค่ชื่อรุ่นก็ชวนให้นึกถึงเจ้าคนเหล็ก มีความยาว 4.68 เมตร กว้าง 1.84 สูง 1.78 ระยะฐานล้อยาวถึง 2.815 เมตร หากเอามาเทียบกันกับ Xpander Cross เพื่อนร่วมค่ายที่ขายอยู่ในบ้านเรา พบว่าเจ้า DESTINATOR จะยาวกว่าถึง 8 เซนครึ่ง กว้างกว่า 6 เซน สูงกว่า 3 เซน ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง 4 เซนติเมตร และถ้าเทียบกับคู่แข่งเจ้าตลาดในไทยอีกคันอย่าง Toyota Innova Zenix พบว่าเจ้า DESTINATOR จะเล็กกว่านิดนึง สั้นกว่า 8 เซน แคบกว่าและเตี้ยกว่า 1 เซน ฐานล้อสั้นกว่า 3 เซนครึ่ง โดยเจ้า DESTINATOR มี ground clearance หรือระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 21.4 เซน ลุยน้ำท่วมได้สบาย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ส่วนขุมพลังของเจ้า DESTINATOR ที่ขายในอินโดนีเซียยังไม่ได้มาพร้อมกับระบบไฮบริดยังเป็นเครื่องน้ำมันล้วน มาพร้อมเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 163 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 5 โหมด ทั้งโหมด Normal Wet Gravel Tarmac และ Mud ความจุถังน้ำมันขนาด 45 ลิตร ถ้าขายในบ้านเราแล้วจับยัดเครื่องของ Mitsubishi XFORCE ที่เป็นระบบ Full Hybrid เครื่องเบนซิน 1.6 ลิตร กำลังสูงสุด 107 แรงม้า พ่วงมอเตอร์สูงสุด 116 แรงม้าก็น่าจะ work อยู่เหมือนกันนะ ส่วนดีไซน์ภายนอกเรียกได้ว่าถอดแบบมาจาก XFORCE เหมือนกับ Copy and Paste แทบจะทุกมุม มีชื่อคอนเซปต์ว่า Gravitas and Dynamism ด้านหน้ามาพร้อมไฟ LED ระบบเปิดปิดและปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light รูปทรง T-shape กระจังหน้าออกแบบให้ดูหรูหราและมีความแข็งแกร่งดีไซน์รูปทรงรังผึ้งและยังเป็นแบบอะคริลิกโปร่งใสดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกแยกมาให้ด้วย ส่วนด้านข้างมีความเหลี่ยมสันในรถดูบึกบึนพร้อมสีแบบ two-tone มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วแบบ two-tone เหมือนกัน ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟ LED รูปทรง T-shape สอดคล้องไปกับด้านหน้า พร้อมไฟเลี้ยวเล็กกระจิตติดเหมือนตามด แต่สว่างจ้าไม่เบา พร้อมติดโลโก้ DESTINATOR ใหญ่แบบตะโกน กลัวคนนึกว่าเป็น XFORCE ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิด และด้านบนมีสปอยเลอร์เสริมความสปอร์ตขึ้นไปอีก ส่วนดีไซน์ภายในแทบไม่มีความแตกต่างจาก XFORCE ตกแต่งให้ดูมีความพรีเมียมตามสไตล์ Mitsubishi ยุคใหม่ มาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านแบบวงกลม พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน เบาะนั่งมาพร้อมหนังสังเคราะห์และเบาะผ้าแล้วแต่รุ่นย่อย เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแบบเจาะรูระบายอากาศเพื่อไม่ให้เบาะอมความร้อน มีจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว จอกลางแบบสัมผัส 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แสดงข้อมูลการขับขี่ การทำงานของตัวรถได้เหมือนรถสายลุย เครื่องเสียงจาก Yamaha ลำโพง 6 ตำแหน่ง ถัดลงมามีช่องแอร์ปรับมือ พร้อมระบบปรับอากาศแบบ 2 โซนแยกซ้ายขวา เผื่อบางคนขี้ร้อนขี้หนาวไม่เหมือนกัน พร้อมไฟเพิ่มบรรยากาศห้องโดยสาร Ambient Light ปรับได้ 64 สี และมีช่องวางแก้วอยู่รอบคันทั้งเบาะ 3 แถวแบบรถครอบครัว และยังมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกอีกมากมาย ไฮไลท์เลยคือมีช่องเก็บของใต้เบาะที่นั่งแถว 2 ให้มาด้วยนะ ซ่อนของคุณภรรยาได้สบายเลยทีนี้ ด้านบนมีหลังคากระจก panoramic sunroof บานใหญ่เอาไว้นอนดูดาวได้ชิลๆ ตรงกลางจะมีช่องชาร์จและช่องแอร์มาให้ทั้งบริเวณคอนโซลกลาง อีกจุดคือด้านบนหลังคา แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างโต๊ะอเนกประสงค์บริเวณด้านหลังของเบาะแถวหน้า แต่ถ้าเข้าไทยยังมีลุ้นอยู่ไหมนะ เบาะแถว 2 สามารถปรับแบบพับได้เรียบ วางของได้สบายหรือจะนอนแคมป์ก็สะดวก ที่เบาะแถว 3 ก็ยังพับได้แบบ 60-40 และยังมีทั้งช่องแอร์ช่องชาร์จและช่องวางแก้วน้ำครบตามฉบับรถครอบครัว ส่วนระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มมาให้แบบไม่มีกั๊ก ทั้งระบบช่วยลดความเสียหายจากการชนด้านหน้า FCM Adaptive Cruise Control ระบบ LCDN LCA AHB RCTA กล้องมองภาพรอบคันกล้องด้านหลัง ระบบควบคุมการเข้าโค้ง Active Yaw Control และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ก่อนที่เราจะพาไปชมพรีวิวขับจริงจากต่างประเทศและคาดการณ์ราคาในไทย ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ ดูดูไปดีไซน์ก็หล่อเหลาไม่เบา ภายในออปชั่นก็จัดเต็มไม่น้อย แล้วขับจริงจะเป็นยังไง เราเลยขอพาทุกคนไปดูพรีวิวขับจริงจากต่างประเทศกันหน่อย ว่าเครื่อง 1.5 ลิตรเทอร์โบจะไหวไหมกับขนาดตัวรถที่ใหญ่ขึ้น จากช่อง Driving Indonesia ในคลิปนี้เขาได้รีวิว DESTINATOR Ultimate 2025 ตัวท็อป พอได้เข้าไปนั่งในรถรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่หย่อนก้นลงไปเลย เบาะนุ่มพวงมาลัยจับถนัดมือ วัสดุดี soft touch แทบทุกจุด พอได้ขับช่วงแรกตอนเหยียบในโหมด normal ก็เรียกว่าขับสบาย แต่พอเปลี่ยนเป็นโหมด Tarmac หรือ Sport เท่านั้นแหละ คันเร่งไวขึ้นมาก เหยียบแล้วรถพุ่งเลย เกียร์ฉลาดตอบสนองดีลื่น smooth สับเกียร์ได้ไว แถมเร่งติดเท้าแบบกำลังพอดี ในช่วงเร่งแซงขับแล้วก็ยังรู้สึกมั่นใจ แรงบิดเหลือๆขนาดนี้ ส่วนเบรกก็เอาอยู่ เวลาเบรกแรงๆไม่วูบไม่น่าทิ่มรู้เลยว่าจูนมาใช้ได้ การเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าดีเกินคาด แม้ว่าจะขับเร็วก็ยังคุยกันรู้เรื่องแบบไม่ต้องตะโกน พวกเสียงรบกวนจากยาง เสียงลมข้างๆก็เก็บได้ค่อนข้างดี อาจจะดีกว่ารถที่ค่าตัวสูงกว่านี้อีกนะแม่พี่เขาขิงไปไหมเนี่ย ต่อมาได้ลองระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Adaptive Cruise Control ลองเซตที่ความเร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอมีรถหรือมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามาข้างหน้า ตัวรถจะเบรกแบบนุ่มๆ ถือว่าทำงานฉลาด smooth ใช้ได้ ทั้งการเร่งและการเบรก แต่น่าเสียดายนิดนึง ตัวที่ยังไม่มีระบบ Lane Keeping Assist ประคองรถให้อยู่กลางเลนมาให้ ส่วนอัตราการกินน้ำมันมีสื่ออื่นๆนำเจ้ารถคันนี้ออกไปทดลองขับจริงบนทางหลวงเหมือนการใช้งานปกติ จะได้อัตราการกินน้ำมันที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าทำออกมาได้โอเค กับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบที่ตัวถังรถขนาดใหญ่แบบนี้ สรุปแล้วไม่ได้อยากจะเชียร์จนเวอร์จริงเหรอเนี่ย แต่มันมีดีก็ต้องชม ทั้งความนุ่มความเงียบความแรงระบบช่วยขับ ความประหยัดครบจบในคันเดียว ถ้าใครที่กำลังหารถครอบครัวที่ไม่ได้มีดีแค่ใหญ่แต่ต้องขับดีด้วย คันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ พี่เขารีวิวมาสักขนาดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าราคาขายจะเป็นยังไง Mitsubishi DESTINATOR เปิดตัวในอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ ด้วยราคา 385 ล้านถึง 465 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทยประมาณ 800,000 ถึง 920,000 บาท หากเทียบกันกับ Mitsubishi XFORCE ที่อินโดนีเซีย สเปคใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเรา ต่างกันที่ไทยจะเป็นขุมพลังไฮบริด พบว่าเจ้า DESTINATOR จะแพงกว่าประมาณ 12-28% หากเอาสัดส่วนเดียวกันนี้มาเทียบกันกับราคา XFORCE ที่ขายในไทย คาดการณ์ว่าเจ้า Mitsubishi DESTINATOR ถ้าได้ขายในบ้านเราจะอยู่ที่ 896,000 ถึง 1,200,000 บาท ไม่รวมภาษีสรรพสามิตและค่าขนส่ง หากรวมทุกอย่างแล้วราคาก็คงจะบวกไปอีก100,000-200,000แล้วครับคุณผู้ชม แต่นี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ราคาเท่านั้น ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ขายในไทยไหม และจะขายที่ราคาเท่าไหร่ แต่มีข่าวลือจากหลายสื่อว่ามีลุ้นขายที่บ้านเราด้วย คำถามคือจะมาทันก่อนตลาดวายไหมนะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ Mitsubishi DESTINATOR ถือเป็นรถครอบครัวเบาะ 3 แถวที่ทำออกมาได้น่าสนใจสุดๆ เหมาะกับคนที่มองหารถ 7 ที่นั่ง แต่ยังไม่พร้อมที่จะขยับไปถึงรุ่นใหญ่อย่าง Pajero Sport ทั้งขนาดและราคาของเจ้า DESTINATOR ที่จับต้องได้ง่ายกว่า และยังมีดีไซน์ที่ทันสมัย ซึ่งน่าจะเป็นแนวทางการออกแบบใหม่ของ Mitsubishi ที่นำไปใช้กับรถรุ่นอื่นในอนาคตด้วย แต่ DESTINATOR จะได้ขายในไทยหรือเปล่า และจะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเหมือน XFORCE ไหม อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีละครับ และคุณผู้ชมล่ะ อยากให้ Mitsubishi นำเจ้า DESTINATOR คันนี้มาขายที่ไทยไหม และขายที่ราคาเท่าไหร่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ